โอ้โฮ พี่น้องหอมบ่หอมบ่หอมบ่จ้า สวัสดีจ้า พี่น้องสบายดีมื้อนี้เฮ็ด bœuf bourguignon กินกันพี่น้อง สไตล์ไอดาง่ายๆง่ายๆบ่ต้องยุ่งยากพี่น้อง ชีวิตมันยุ่งยากอยู่แล้วเฮาหาอะไรง่ายๆแล้วก็แซ่บๆกินกันนะจ๊ะ มื้อนี้ก็อ่าได้เนื้ออันเนื้อแบบเขาเอิ้น bourguignon เนาะภาษาฝรั่งเป็นเนื้อแบบว่ามันเป็นนั่นอ่ามีหนังมีเอ่อบ่แม่นมีหนังขอโทษมีอ่ามีน้ำมันมีเอ็นมีหยังแบบนี้นะมันเป็นหยาบๆดอกเนื้อมัน แต่เราจะเอามาต้มให้มันเปื่อยๆเปื่อยๆโดยการใช้ผงฟูนะคะ ผงฟูจะช่วยให้เนื้อนุ่มเวลาต้มนะพี่น้อง เวลาจะเป็นต้มเครื่องในอะไรที่มันแบบอ่าเปรียบอ่ามันหยาบหั้นนะเราก็ใส่ผงฟูลงไปเฮ็ดให้มันน่ะพลอยเนาะจ้ะ ขาดไม่ได้ก็คือฟงเดอโวอันวังหนึ่งแม่นอันน่ะอ่ารสดีของฝรั่งเนาะจ้ะ นั่นแหละจ้ะแล้วก็เหล้าไวน์แดงพี่น้อง ส่วนประกอบก็มีมันฝรั่งแล้วก็มีแครอทนะคะ นั่นแหละจ้ะเฮาเตรียมต้มเนื้อไปแล้วเนาะเฮาก็จะมาใส่ผงฟูอ่าครึ่งซองนี่ประมาณสิบกรัมเนาะจ้ะแล้วก็ใส่อ่าอ่าแป้งอเนกประสงค์สองช้อนโต๊ะใหญ่ๆ แล้วแต่ลางคนมักเข้มข้นก็ใส่อ่าแป้งเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งให้มันแบบอ่าให้มันแบบเหนียวๆแต่ว่าดาเหนียวหลายดาก็ไม่ค่อยชอบนะจ๊ะนะคะ แล้วเราก็ผสมให้มันเข้ากันดีๆ แล้วเราก็จะเอาไปอันน่ะไปปรุงจ้ะ อันนี้มันเฮ็ดให้นัวนำเด้พี่น้องแม่นบ่มันเป็นอั่วลั่วอั่วลั่วนั่นแหละจ้ะหลายคนหลายสูตรหลายคนหลายเฮ็ดแล้วแต่ผู้เฮ็ดเนาะจ้ะอันนี้ดานี่แม่นอ่าผู้เฒ่าคู่หนึ่งเพิ่นบอกดามาอุ๊ยตั้งแต่ยี่สิบสามสิบกว่าปีก่อนแล้วผู้เฒ่าว่าโอ๊ยแกอย่าทำอะไรยุ่งยากเอาแบบนี้เลาว่าจั่งซั้นแล้วต้มเนื้อเรียบร้อยกะว่าเนื้อมันนิ่มแล้วเนาะบ่บ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเนื้อมันนิ่มจ้ะต้มเนื้อเริ่มต้มเนื้อแล้วก็ก่อนให้มันนิ่มก็เอาอั่นผงฟูกับแป้งหั้นลงไปต้ม ต้มแล้วเราก็จั่งปรุงใส่อ่าฟงฟงเดอโวกับเหล้าแดงลงไปนิดหนึ่งก่อน เสร็จแล้วเราก็ต้มแป๊บหนึ่งก็เปื่อยเปื่อยเปื่อยไวอยู่เพราะว่า เนื่องจากว่าผงฟูทำให้มันที่เป็นฟองๆนี่ก็คือผงฟูนะคะพี่น้อง ผงฟูทำให้เนื้อนุ่มเนื้อเนื้อแบบแบบนุ่มน่ะจ้ะมันทำให้นุ่ม อันนี้อันดาว่าอันน่ะเหล้าไวน์มันบ่พอก็เลยเพิ่มเข้าไปอีกนิด บางคนเขาใส่สองทัพพีพู้นพี่น้องให้น้ำให้น้ำอันให้น้ำมันนี่ออกเป็นสีจีแดงพู้นใดหลายคนใส่เหล้าเหล้าหลายเด้อแต่ว่าดาดานี่อ่าชิมไปอ่าชิมไปรสชาติแบบไหนแบบว่าแล้วแต่เรามักหั้นน่ะพี่น้องก็ตามเคย นี่ต้มแป๊บเดียวพี่น้อง ถ้าเราบ่ใส่ผงฟูเราจะใช้เวลาต้มเกือบชั่วโมงจั่งสินิ่มเด้อจ้ะ อันนี้ใส่ผงฟูนี่ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว แต่ว่าเฮาบ่ใส่อ่าหม้อกะอ่ากดอ่าเขาเอิ้นหยังอัดความดันน่ะจ้ะหม้ออัดความดันดาว่าก็มันก็โอเคอยู่แหละแต่ว่ามันคือบ่นุ่มปานใดเวลาเฮากินหั้นนะ อันนี้อันอันนี้แบบแบบแบบโบราณเพิ่นเฮ็ดเนาะจ้ะสมัยโบราณก็บ่มีหม้ออัดความดันเนาะจ้ะเนาะแบบเป็นหม้อปั้นดินเผาธรรมดานี่แหละเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นอันว่ามันเสร็จพิธีแล้วพี่น้องบ่ได้มีหยังยากจ้ะเป็นไงคะหน้าตาสีสันอ้อยพี่น้องเอาขนมปังมาอืมเอาขนมปังมาจิ้มกับน้ำซอสนี่เด้อนะซอสมันนี่เด้อพี่น้องโอ้ยแซ่บ เฮาจะกินกับอ่าเฮาจะกินกับอันน่ะแม่นหยังเอ่อเวลาเฮาจะเอาแต่อันนั้นอ่าเนื้อมันแล้วก็ไปใส่ผสมใส่กับอันอ่าใส่ถั่วถั่วต้มอิหยังแบบนี้ก็ยังได้เนาะจ้ะแล้วแต่ผู้มักพี่น้องแต่จริงๆแล้วกับมันฝรั่งกับแครอทแล้วก็ขนมปังแล้วก็ไวน์แดงหนึ่งแก้วนี่ก็โอ๊ยเป็นอันว่าจบพี่น้องแซ่บแล้วจ้ะเห็นไหมคะอันนี้แม่นอาหารฝรั่งพี่น้องบูกิญงเด้อจ้ะหรือว่าเป็นรากูเพิ่นเอิ้นนะจ้ะบ้านเฮาเอิ้นรากูรากูแต่เพิ่นอยากออกรสชาติหวานจริงๆแล้วมันไม่ออกรสชาติหวานนะคะมันจะไม่มีรสชาติหวานเลยนะคะนั่นแหละจ้ะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า